ทำเรื่องว่าดอกเลยสบายดีพี่น้องมันที่องเขาบอกกองข้ามเก่ากองข้ามกาสภาพพ่อแม่พี่น้องห้าหลอกระเจี๊ยบพี่ร้ยไรังก้เขารลุนไปนํำกั้นกนจะไปกับขาคุณดีฟซีทุกคนเขามาตามมาส้มมองข้ามไอรุลุไปนํำกันพี่น้องเลย Okay. เากะเหาเลาะแถวป้าพี่น้องแมงอีก,ก็ห้อของลายเด้อพี่น้องจากมือติดแมงอีดาเบิ่งแถวโคกแถวขนุนนี่แหละตัวนี่ห่อะไรพี่หนุ่มอันนี้น้ามตัวพ,พี่หน,น,นุ่มนี่แมงอีก,ก็ห้องลายเด้อยยังมาเห็นนี่เด้อพี่น้องเยน,นี่โอ้โหจ ฮ uh ัมพ e ์ e ee, ี oh, ah ่ร่ดูว่เฮฮักพี่โรโอ้โหดดีอะนี่พี่องตัวนี้เห็นนี่เยกลังจูบพี่กระลงขึ้นโอ้ตโอ้กลงขึ้นพี่โร เราต้มโคกอย่างพี่น้องโอ้มีอีกห้องรายขอเพราะว่าเขาจูดจู่แต่พี่น้องจู่ป้าเลยมันจะเห็นง่ายอยู่เห็นกับท่านเขาพี่น้องเขาขึ้นให้ขึ้นผู้โอ้มีอีกห้องเห็นเลยพี่น้องอ๋อติดอยูกระนักออกด้วยอะไรนี่อ๋อกระด้งออกด้วยอะไรนี่ cút ao bẹp mì rồi đấy đó khỏi đi <laughs> cứ mua đấy nè ôi nâng kín nè ôi xe phân hạt cho mình chui treo đi đọc chùm chùm đi cái đang khửn cái đang chùm và đây như mi đọc chùm như thế này à. ừ, cái này đẹp thang đây xuống rồi đồ อุ้ยิออจะไหนงามพี่น้องเอ้ยโอ้ยดอกกระเจียวนกกระเจียวพี่น้องเอ้ยคนมาหน่ะเนาะโัวกมาพี่น้องเอ้ยกดังไลยประมาณสี่าเลยโอยเองเลย อืมน้องตพ่โรสนี่โอ้โลังพลอยกินเศษไปเดี๋ยวเราพักกินผักหลอกก่อนมอท่านลยหอดก็พักหลอกจำพี่โเห็นอีเดียวเห็นก้อนจํย้ายเห็นดีพี่โรสโอ้โลวกจํเแล s อ a f o o d นี่โอ้ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งพักหลอกวัดนี่พี่้องเห็นเวอยู่แค้มทางมานเดียวกระจอกขี่รถไกลไปไกลมากเลยยังไม่เห็นพี่รอโอ้มานเดียวมันนี่นี่เราบางยใหญ่กวเลยเลยนี่เดี๋ยวเอียก็ได้พี่น้องินซับตามเกินอะบอลเนี่ย นี่อยู่เลยงามๆแบบนีด้วยพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ใส่กระตากงซื้อหนามาตุ๊กนึงมาที่โซ่เลยเกนี่เลี๋ยวก็งามเลยตัวนี้อู้เอาหลอดกระเจียวกนกำลังมั่นจะอะไรจะไปเก็บพักออกพี่น้องเอ้ยกำลังมันกำลังมันเลยโอ้ก็กำลังมวนเก็บหลอดกระเจียวพี่น้องเอ้ยเราจะคั้วเดี๋ยนี้ นี่ห้ามคลาดอ้โอ้ที่ชุกอยู่เข้มทางเลยบองม่เคเห็นเห็นเีนวยนี่โอุ้กเห็นเหยห่อนคาด้ยเคือแต่ครือเแตนห่อนห่อน ห้ามเปิดเลยอ๋อตุ๊เดี๋ยวเราให้ก่อนจะไปเก็บผักหนอโอ้กำลังมันอยู่เลยเห็นเด้อไรนี่พี่โตเห็นนี่เด้อโอ้อจิตู์งามคลาบบาทเลยนี่เรื่องเอาบาทขั้นแรกนี่เขาจะเรื่องเอามันจะเรื่องง่ายอยู่นี่นี่พี่โตเราไปดูว่าสอดออกมาหอด ลงพักหอกพี่้องเอาตำเขมพายรอหานะพี่ฮัโอ้เห็นนะพี่้องเลยนี่งามเลยนี่จิ้แกงละไม่ด้หอยากแกงละไม่งามอีกีพี่้องจิ้มแกงละไม่

Nh anh. rồi Tony có cái niệm To mày ấy... để lên. Ok, giúp tôi mày mày đây mày cái to không

นี่นี่ปิ่งใหญ่หุก่งใหญ่หุกโอ้ตลอยดิอยู่ไหนพี่โอยอยู่ไหนพี่โอ้ตุง้ามคลอกดูนี่งงามมัน ในพืชน,นี่ก็มีพี่น้นนอนเนนเง,ง,ง,งอออเลยนี่นี้นี่เลยผิดนี่กลายพี่น้อิโรยปลาตัวนี้กำลังขึ้นพี่น้องเลยกำลังออกโอ้โหนี่นี่นี่เนี่ยกำลังออกอะไรนี่กันนะมีแห้งคากพี่น้อิโรโยใหญ่แล้วนี่

ต้องืนตัวนี้กั้โอ้ยสิร้เลยพี่เาักเลยอู้หง่ะมันมีนี่นี่ยวอ้านี่นี่เรีวพี่าเยอตัวมันกงออกไ้หน่อใหมเลย คี่อองเห็นนี่โอู้กำง,งามมันตกง่ายนะนี่ปมะง,งับม,มัน่ปอลย,อยนีย่ พี่น้องตอนนี้เขาก็เศร้าเลยเพี่น้องเอ้ยห้าน้าไม่เดี๋ยวไปหาควายเบิง่งจุจีก่อนอ่ะเราควายเบิง่งแถวออดอีดายนี่มันขี่ไม่ไม่มีโหลดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิง่งควายหนึ่งก่อนนี่พี่น้องเห็นไหมเดี๋ยวควายเบิ่งก่อนมีอยู่หรอ โคยโคยพี่เลผมก็จะได้เมื่อไหรพี่งไยบานโลกระเจยวกับพ่อเลยอาไมกับพ่อเลย จุ๊จี้ก็คูดพ่อเ้ยพี่น้องเลยไปพ่อกันบเพื่อนพี่น้องเลยง่ายอยู่ให้กินนี่พี่น้องตอนนี้มาเพื่อนนะเดี๋ยวให้อยู่ให้กินก่อนนี่พี่น้องหลอกระเจียวก่อนกระใหม่เดี๋ยวเหลืองหลอกระเจียวออกก่อนออกไปด่วนจำเจียวพี่น้อง นี่่น้อ่ตัวนี้เดียวออกได้วรอเดือดออกลานใส่ดาวแกกับมันออกแค่เลยเกลีบมกลออก

đeo tùm lo cái chiều Điều rồi giờ có phải có phụt chôn giờ khai hùng mồ mồ được rồi giờ cái chiều xe con rồi làm đường nó đỏ này là cho xúc lên rồi giờ bông rồi Tin rồi

tâm này rồi điều thông quan tắc rồi ตุ่มโลกเจียวักอกมาอใสบายมันนี่ไม่จากข้างหลังอ้าตุ่มโลกระเจียวนักเจียวเลยอ่ะ

โกมันตอนนี้เนีคกมันเอาเราไปเชื่อเลยแล้วตอนนี้ว่ข้ามกิจอกินนาวเลยด้วยก็จะไปพิชิมลุงซิมเนาะมจะพิลิปกับข้อพู้นที่ทุกคนก็มาตามสุมข้ามนาพอกันไม่พี่น้องเลยดุนไปจำกันโม่ข้ามสิภากพี่น้องหายัง